อันนี้คือผักขะแยงเด้อพี่น้อง บ่ได้ลองอันเฮ็ดอ่างปลูกเบิ่งเนาะ ว่ามันสิสามารถอยู่ได้ตลอดทั้งปีบ่ เห็นเขาเจ้าว่าถ้าปลูกใส่อ่าง เฮ็ดอ่างปลูก ถ้าเด็ดแล้วมันสิแตกเรื่อยๆแม่นบ่ แต่ก็บ่เคยปลูกจักเทื่อเด้ ถ้ามันซุ่มมันก็อยู่ แต่ว่าถ้ายามมันแห้งยามแล้งมันก็ตายเนาะ อันนี้กำลังออกดอกนี่เบิ่งนะ อันนี้แม่นเบิดพี่น้อง นี่เขียวๆแม่น อันนี้ซุมมันเกิดนำหลังกำลังสิออกดอกเนาะ แต่ว่าซุมที่มันเกิดก่อนมันก็เป็นดอกแล้ว นี่ผักกะแยงกำลังออกดอก แม่นเบิดเขียวๆเนี่ย อันนี้กำลังสิออกดอก แต่บ่เคยปลูกเบิง นี่ผักกะแยงแม่นเบิด ซุมมันออกดอกก็มีเนี่ย เนาะ เนี่ย อันนี้มันออกดอกแล้ว อันนี้หม่องมันบ่งามพี่น้อง คันหม่องไหนที่มันงามแล้วก็เพียงหัวเข่าพุ่นน่ะ ผักกะแยงเกิดเองธรรมชาติ อันนี้มันยังยังน้อยอยู่ กำลังสิออกดอกเนาะ แม่นเนี่ย เอาตัวที่มันอ่อนๆบ่ทันออกดอกนี่เอาไปปลูกเบิ่ง เดี๋ยวว่าสิหาอ่างมาลองปลูกเบิ่งอยู่ ว่ามันสิได้ผลแบบกินระยะยาวบ่เนาะ แม่นเบิดพี่น้องเนี่ยผักกะแยง อันนี้ซุมมันแก่แล้วนี่มันออกดอกสุดแล้วเนาะ มันเป็นเม็ดเป็นหยังแล้ว นี่ มันเริ่มแก่แล้วนี่ออกดอกหลาย ตัวซุมมันเขียวๆน้อยๆน่ะมันเกิดนำหลังเนาะ อันนี้ดอกผักกะแยงท่านผู้ชม แถวบ้านบ่มีนี่หลายคัก แถวคันแทนาแถวอันไฮ่นาเนี่ย เบิ่งแหน่พี่น้อง ออกดอกหมดแล้ว แม่นเบิดเนี่ย อันหญ้าก็แทบสิบ่มีหญ้าเด้มีแต่ผักกะแยง หลายหม่องหลายบ่อนหลายพื้นที่เขาเจ้าว่า บางจังหวัดก็บ่มีเนาะ เบิ่งนะพี่น้อง มีแต่ป่าผักกะแยงเด้นี่ นี่ เบิ่งท่านผู้ชม นี่ ผักกะแยงทั้งนั้น ส่วนใหญ่ก็เอาไปใส่แกงหน่อไม้ ใส่ต้มกบต้มปลาก็ได้ เนี่ย ออกดอกเนาะ ออกดอกหลายแล้ว ผู้ใดแด่เคยปลูกผักกะแยงพี่น้อง บ่ได้ลองปลูกเบิ่ง ว่าสิปลูกเบิ่งอยู่หาอ่างมาปลูก แต่ว่าคันสิปลูกต้องเอาต้นอ่อนมันเนาะนี่ อันนี้ต้นที่มันยังน้อย บ่ทันได้ออกดอกเนี่ย ท่านผู้ชม อันเขียวๆเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะแม่นเบิด อันซุ่มนี่ล่ะบ่ทันออกดอก มืดฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ตอนเช้าน่ะแดด พอสายๆมาพอมืดฝนมาอีกแล้ว เมื่อวานนี่ก็มืดมาแต่ฝนปล่อยๆเด้นึกเบิ่งแน่ ท้องฟ้า แต่มื้อนี้ว่าสิพากันฮื้อข้าว ข้าวเจ้าที่เกี่ยวมื้อนั้นล่ะ ยังบ่ทันได้ฮื้ออยู่ ก็ประมาณรถหนึ่งเนาะ คือสิเบิด รถสองรถ มืดฝนมาอีกแล้ว ถ้าฝนตกก็ดีเด้ เพราะว่ามันสิได้เฮ็ดให้ดินซุ่มขึ้นอีก แล้วก็สิได้ปลูกบัดทีนี้เนาะ หังกะเทแล้ว บ่ทันเต็มบ่
รุ่นไปพี่น้อง
รุ่นหยังรุ่นมันสิแล้วหรือรุ่นมันหยัง
รุ่นมันระเบิด
<laughs> มาสร้างว่าแท้ ต้องไว้ใจช่าง สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีตอนสายๆ อยู่กับการก่อช่าง แท่งน้ำ บัดพอสายๆมาพอมืดฝนเนาะ ตอนเช้าแดดแต่ตอนเช้า นี่ ยายบุญเคยเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่บ่ ยายบุญแล้วบ่เคยไปเฮ็ดงานพี่น้อง เคยไปแต่รับจ้างเกี่ยวข้าวดำนา แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยแล้วก็เคยไปเด้ ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะ แต่ว่างานประเภทอื่นแล้วก็บ่เคยเฮ็ด อืม หินก็สั่งมาเมื่อวานนี่เด้นี่รถหนึ่ง สองพันสามร้อยบาท
อันสองพันสามร้อย
อืม มื้อน่ะคือสิแม่นบ่ครึ่งดอก
เนาะ
สองพันแบบทั้งหินทั้งทราย
ท้ายท้ายน่ะมันคั่ว บัดอันบ้านชมกันกับท้ายน่ะกับบ้าน
ทรายจักรถเท่าไหร่ถ้าเต็มรถน่ะ หินน่ะรถละสองพันสาม อันนี้บ่แม่นหินหยกบ่เขียวๆนี่ฮะ ไปพาบอกแม่ยายมา บัดห้าดวงดี บ่แม่นหินหยกบ่นี่ คือเขียวๆ เอาแนวมาซองมึงดู หนาวพี่น้องหนาว เนาะ บ่มีแดดแห้งก็หนาว มันลมพร้อมอากาศเย็น แต่ว่าเหมาะกับการปลูกผักเด้ อากาศหนาวแบบนี้ ปลูกผักก็ใหญ่ไว เทไปแล้วรอบหนึ่งมันยังบ่เต็ม สองรอบแล้ว เทไปสองรอบยังบ่เต็ม
เสามันก็เท่ากันเบิดเอามาโหลดเอามาขึ้นเล็กเอา สี่เมตรสี่เมตรเนาะ
บัดก่อสูงสิบ่ได้เฮ็ดนั่งร้านขึ้นบ่
หลังล้านนะ
ไปเช่าหลังร้านเขา ของหมอน่ะไปแล้ว ไฟลอยนี่ลุง
เอาพวกโครงการพันล้าน
เห็นกองเละในเฮือนมัน
มันแต่งงาน
ผสมปูน
อยู่เทิงมันเอา ไม้กาด ปูข้างแน่จอดเล็กโค้งอ้อม เป็นหลังคาไว้เนี่ยอยู่อยู่นะ
บ่เห็นเขาเจ้าอยู่ในศูนย์น่ะเขาเจ้าเฮ็ดผาครอบได้คล้ายๆคือผาครอบโอ่ง แต่อันนี้มันอาจสิเฮ็ด บ่ได้ละแต่ว่า
แป้นและกาดเพราะว่าเขาเขาอยู่สบายเลย เวลาเราผ่าลบพ้นอยู่เทิง
เอา แสดงแสดงว่าสิกลายเป็นหลุมหลบภัย
เพราะว่าเขาจอดเล็กอ้อมเด้
<laughs> นี่พี่น้องเพิ่นก็ใส่เหล็กอยู่นี่เหล็กเหล็ก
มองชมวิว มันมันที่เป็นหอคอยดอก
เอาสัก
หอคอย
เออเฮ็ดไปโลดจะสูงๆกลายเป็นจุดชมวิว ของทุ่งนาเอา สิเฮ็ดเป็นดาดฟ้าบ่แล้วก็เฮ็ดอันนั้นเด้
นะถ่ายวิวเด้
เสื่อมเหล็กล้อมๆขึ้นไปนั่งกัน
ถ่ายวิวถูก
จิบเบาๆ
คิดเบียร์เวลา อากาศดี
<laughs> ว่าไปท่านผู้ชม คิดไปคิดมาไอเดียจะกลายเป็นหอคอย
มันก็
ชมทุ่ง
ห้วยนี่แท่งใหญ่นะนี่เขาเฮ็ดอยู่
ก็ได้กินเอง
เขาเฮ็ดกันได้
ใหญ่พี่น้องก็ใหญ่อยู่
เห็นว่าอยู่สุพรรณนะมันมีหอไก่
เนาะ เดี๋ยวรอดู
เป็นระยะ
แต่เขาเทอยู่ตรงเทิงมันไปนอนเลย
อุ้ย
ปูสาดกัน
แน่ลงมาอุ้ย
แห้งและสิบเมตรถูก
เนาะ
ความสูงมัน
อุ้ย ระยะมีได้
มันห้าเมตรมันก็พุ่นอยู่เลย
ปูนก็เคลียร์อะไรกันเนาะ
มันตกข้าง น้ำนาเด็ด ก่อนน้ำนาพุ่นมันเป็นขาย
ก่อนก่อน
อ่างคือเคยล่างพักกัน
เทเต็มแล้วก็แล้วเนาะ ผู้แหละรออีกมื้ออื่น มันแห้งแล้วก็สิถอดแบบขยับขึ้นไปอีก วันนี้เป็นวันที่สามเนาะ
ครับ
สั้นที่สาม
สามวันพี่น้อง
ยังอีกสามท่อ
สามวัน
มือละท่อ
ห้าหกท่ออิงตามปูนนะปูนที่ยังกระเทไปเรื่อยๆเพราะว่ายิ่งสูงยิ่งน้ำน้ำยิ่งแห้งเพราะมันจะส่งไปไกล
แม่น
ความดันน้ำมันแห้ง
ถ้าเราใส่น้ำต่ำๆนี่มันความดันน้ำมันสิบ่แรงเด้ ถ้าบรรจุน้ำได้หลายหรือว่ามันสูงนี่มันก็สิดันน้ำแรงเพราะเราบ่ได้ใส่ปั๊มน้ำเนาะ
ถ้า ถ้ามันสูงมันจะดันแห้ง
หกบอกคือระว่าไปแล้วกันเนี่ย
ห้องนึงประมาณ
หก หกก็บ่สูงเด้ มันก็สิขึ้นประมาณสุดเหล็กอะ
เออ
เออ ประมาณนั้นแหละพี่น้องสุดเหล็กนี่ ถ้าหานี่มันสิประมาณนี้ มันก็บ่สูง
พอดีสุดเล็ก
อือ ถามว่าสูงบ่มันก็มันมีแท่ง
ทำตา
อ่า มันมีตีนอันพื้นอยู่
ปีนไปกระด้านไปแล้ว
มันก็ก็บ่สูงเพราะมันใหญ่เนาะ คันมันน้อยนะมันก็ดูเหมือนสูง บรรยากาศมืดฝนมาอีกแล้ว เมื่อวานก็มืดได้ค่ำๆจังมีแสงแดด
บ่ได้แค่ตัวนี้เที่ว่า
คนผสมปูนก่อนเท
พอแล้วครับพอนี่เหลือเหลือนี่ลงคนลงหนองสาแล้วน้ำใส
ใส่เหล็ก
คน
ใส่หินเนาะ ใส่ทราย คิดว่ามันก็สิมั่นคงกว่า เฮาติดบล็อกอยู่
ไปนั่นบ่ลูก เออ อยู่นี่
ลมแห้งแห้งพี่น้อง
ไปมากัน
ลมและแถมยังมืดฝนอีก มันหนาพี่น้องหนาเป็นคืบพุ่นเนาะ
ต้องห่วงดอกกันนั่นกัน
หนายี่สิบเซน
อืมหนายี่สิบเซน
เดี๋ยว
ไปเสียบตรงนี้เลย
มันเสียบใช่ไหม
ครูใช้มันก็ได้
เอาไปก็ได้แต่ว่าความวงกลมมันใช้เล็กน้อยนี่แต่ว่ามัน จะมันคือออก แต่ว่าวงกลมนี่มันก็บ่แพ้แห้งคือวงวงสี่เหลี่ยมเขา
เต็มแล้วทางในบ้าน
รอบนี้พอบ่
หลายเหลือ
สามรอบแล้ว
ทางลง ทางลงสักหน่อย
จะบดมือเนาะ เอ๊ะนี่แหละพอดีแดดลงมาพอดีไทยเลยบัด
เดี๋ยวนะ เป็นยังก็
เอ๊ะนี่แหละแดดลงมาพอดีไทยหมดเลย ผ่าแดด ผ่าแดดนี่
โอ้ย
ต้องปลามันแห้งก่อนบัดทีนี้
ลื่นไปแล้ว
เว้าหมายถึงบัดแล้วนั่น ปลามันแห้งบ่แม่นแล้วอัน มื้อเช้าเทน้ำใส่มื้อแลง
แดงก็เอ๊ะเขา
มาแล้ว
เอา
เขาสิ เขาสิเอาน้ำเพื่อเขา
แต่มือ แต่มือเขายังเว้าอยู่ลุงมันสิเปิดน้ำใส่มันสิบ่นั่นบ่เขาเว้าอยู่มือ
เอ้ยมันก็จะ
อืม มันก็เว้าอยู่เปิดน้ำใส่มันสิบ่นั่นบ่ เปิดแต่มันแตก
ปูนแดงนะมันสิแห้งไว
เออแข็ง
เนาะ ใส่ปูนแดง
ทำ ทำให้แข็งไว้
มันสิมีปูนแดงปูนเขียว วันละสั้น มื้อนี้เป็นวันที่สาม ของการเท ก็ได้สามสั้น มื้อนี้มันบ่ค่อยแดดพี่น้อง มืดฝนอยู่ แต่ว่าน้ำก็ไหลบ่ค่อยแห้งปานใดเนาะ ก็ไหลส่ำนี้ ปกติช่วงสิบเอ็ดโมงช่วงเที่ยงเนี่ย สิไหลแห้ง ไถแล้ว เตรียมปลูก พู้นยายรวยก็เตรียมปลูกทั้งด้านนอก เพิ่นก็เตรียมแล้ว เตรียมมาลง เตรียมลงเม็ดพันธุ์ ยายรวยน่ะปลูกอยู่ด้านนอกเนาะ ด้านนอกก็เตรียมไว้ตั้งสี่ไร่ ถ้ามีน้ำใช้ตลอดทั้งปี พืชผักก็สิอุดมสมบูรณ์เนาะ ถ้าบ่มีน้ำใช้ก็สิกลายเป็นสถานที่แห้งแล้ง เพราะว่าช่วงนี้ก็คือสิ เบิดฝนแล้ว เก็บเกี่ยว ฤดูเก็บเกี่ยวก็เบิดแล้ว ก็สิเข้าสู่ฤดูแห้งแล้ง จากทุ่งนาที่เขียวๆ ตอนนี้โล่งเบิดแล้วเด้พี่น้อง เนาะ ต่อไปหญ้าก็สิบ่เขียวแล้ว ใช้ระบบปล่อยน้ำ เนาะ บ่ต้องหดให้เมื่อย ไถกบแล้วก็สิคาด คาดจั่งสิลงเมล็ด พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี